วันนี้มาทำความรู้จักกับกำแพงเบอร์ลินแห่ง BG ปทุม เซดีน เอดิเย่หลังจากที่ได้เห็นฝีเท้าของเซดีนในนัดแรกของไทยลีกเลกที่ 2 เซดีน ปราการหลังวัย 25 ปี ย้ายจากอิลเวสทีมในลีกสูงสุดของประเทศฟินแลนด์ มาค้าแข่งกับ BG ปทุม ซึ่งเป็นการย้ายทีมมาเล่นนอกทวีปครั้งแรกของเจ้าตัวสำหรับเซดีน เอดิเย่มีเชื้อชาติไนเจอร์ ถือสัญชาติฝรั่งเศส มาพร้อมกับความสูง 205 เซนติเมตร ซึ่งเจ้าตัวเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเป็นหลัก แต่สามารถขยับไปยืนกองกลางตัวรับได้ โดยเซดีนเริ่มเล่นฟุตบอลครั้งแรกในตำแหน่งปีกซ้าย แต่เนื่องจากเจ้าตัวมีส่วนสูงถึง 205 เซนติเมตร จึงไม่เหมาะกับตำแหน่งนี้ จึงถอยตัวเองไปเล่นกองหลัง โดยเซดีนเล่นลีกอาชีพครั้งแรกในวัย 20 ปี กับทีมโวอองเบอร์แรงทีมในลีก 3 ของฝรั่งเศส ก่อนจะย้ายไปหาความท้าทายใหม่ในลีกสวิตเซอร์แลนด์กับทีมลาโชเดอฟรองในปี 2019 และจากนั้นได้ย้ายไปเล่นให้กับหลายสโมสรในทวีปยุโรปทั้งฝรั่งเศส ตุรกี ฮอลแลนด์ โปรตุเกส รวมถึงทีมอีเวสทีมในลีกสูงสุดของฟินแลนด์ในปี 2023 หลังจากย้ายซบ BG ปทุม เซดีนได้เปิดใจครั้งแรกกับสื่อของ BG ว่า BG ปทุมมีการพูดคุยกับตัวเอง ยาวนานถึง 2 เดือน ก่อนตัดสินใจย้ายซบทีม นอกจากนี้เซดีนจะกล่าวเพิ่มเติมอีกว่า ผมคิดว่าไม่มีกองหลังคนไหนเหมือนผม เพราะผมเคยเล่นทั้งกองหน้าและกองกลาง ผมมีเทคนิคที่ดี สิ่งที่คิดว่าเป็นจุดเด่นของผม ไม่ว่าจะเป็นการออกบอลหรือการสร้างเกมจากข้างหลัง เป้าหมายของผมคือการทุ่มเทกับทีมเต็มร้อยและชนะในทุกๆเกม ผมอยากเก่งขึ้น ผมกระหายในชัยชนะ ส่วนเป้าหมายกับทีมคืออยากไปเล่น ACL ผมหวังว่าเราจะทำได้และไม่ใช่ฝันที่ไกลเกินไปในการคว้าแชมป์ลีก แน่นอนครับดีลนี้เป็นการเสริมแผงหลังที่น่าสนใจของ BG ซึ่งปัญหาหลักของ BG ในฤดูกาลนี้คือปัญหาการบาดเจ็บของนักเตะ ซึ่งการเข้ามาเสริมในแดนหลังนี้อดคิดไม่ได้เลยว่าหากได้ยืนคู่กับอิรฟานฟันดี้ซึ่งเป็นกองหลังที่มีส่วนสูงและความแข็งแกร่งอยู่แล้ว จะเยี่ยมยอดแค่ไหน ยังไม่นับรวมที่ยังมีวิกเตอร์คาโดโซที่คอยมาสลับเปลี่ยนหมุนเวียน จึงเป็นที่น่าติดตามอย่างมากสำหรับแผงหลัง BG ในเลกที่ 2 นี้